ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันที่บันทึกวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ขอทบทวนเรื่องราว ของวันที่ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบสอง สามสิบสอง เพราะว่าเมื่อวันที่ เก้า เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที เวลานั้นก็รู้สึกว่าร่างกายไม่ดีตามปกติ แต่ความจริงเรื่องป่วยในบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่อยากจะเล่าสู่กันฟัง แต่ก็จำเป็นต้องพูด เพราะว่ามีบรรดาญาติโยมผู้ลูกหลานทั้งหลายมาเยี่ยมกันทุกวัน การมาเยี่ยมคนมาเยี่ยมที่ประจำจริงๆก็คือชาวนครสวรรค์ ชาวนครสวรรค์กับชาวกรุงเทพที่ไม่ขาดแต่ละวัน มากันสายละหลายหลายคน นอกจากนั้นก็มีภาคอีสานเป็นจังหวัดนครราชสีมา สระบุรี ขอนแก่น อุบลราชธานี สกลนคร ภาคใต้ก็มี จังหวัดตรัง ตรังนี่มาเป็นประจำทุกวันหลายวันแล้ว นคร นครศรีธรรมราช แล้วก็นราธิวาส และจังหวัดอื่นๆเช่นลพบุรีเป็นต้น รวมความว่ามากันวันวันมากๆทุกคนมาเยี่ยมอาการไข้ แต่ได้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาที่มาเยี่ยมจริงๆอาจจะไม่พบไข้ เพราะทั้งนี้อาการไข้จริงๆที่ทรมานมากที่สุด ก็ตั้งแต่หลังสามโมงเย็นเป็นต้นไปถึงสี่ทุ่ม ในช่วงนี้มันทรมานมาก เวลาที่รับแขกบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มีอาการมึนงง แต่ว่าอาศัยขันติเป็นเครื่องช่วย เพราะว่าการแสดงออกทั้งการในการป่วยไข้ไม่สบายต่อหน้าผู้มาจะไม่เคยดีนะ จะทำให้กำลังใจของบรรดาลูกหลานบรรดาท่านพุทธบริษัทเสียกำลังใจมาก แต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคน และทุกท่านทุกจังหวัดที่มาสลับกันไปสลับกันมาที่พูดนี้จะไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ อีกสายหนึ่งก็พิจิตรเพชรบูรณ์นี่มาประจำเหมือนกัน ก็รวมความว่าเกือบจะทุกจังหวัดที่สลับกันไปสลับกันมา วันอาการเมื่ออาการร่างกายเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ต้องตกอยู่ในความไม่ประมาทของชีวิต ต้องคิดว่าความตายอาจจะเข้ามาถึงวันนี้ก็ได้เสมอนี่เป็นกฎธรรมดา เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็มีการเตรียมตัวตายทุกวัน การเตรียมตัวตายก็คือกิจเกาะพระคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นต้น เกาะเทวดาหรือพรหมเกาะสิ่งที่เป็นสุข ในวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง กำลังเกาะเหตุนี้อยู่เหมือนกัน แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น นั่นคือมีรูปร่างของคน เป็นคนเนื้อเต็มจะถือว่าอ้วนตุไม่ใช่ตุคือไม่ใช่ท้องพลุยเป็นคนอ้วน อันดับแรกท่านนั่งอาตมานอนตะแคงขวา ท่านนั่งอยู่ข้างหลัง เห็นมือทั้งสองพนมท่อนแขนตั้งแต่แทงท่อนแขนตั้งแต่ศอกออกไป เห็นมือพนมการเห็นบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่ทิพยญาณ ไม่ใช่ฌานสมาบัติ เพราะสมมติเวลานั้นสมาทานภาวนาเล็กน้อยคือพอจิตเป็นสุข เป็นการเห็นจากท่านแสดงให้เห็น การเห็นท่านก็เหมือนเห็นคนธรรมดา มีสภาพปกติไม่ใช่เงา เมื่อเห็นแขนสองแขนมือสองข้างพนมพร้อมกันก็สงสัยพลิกกายออกมานอนหงาย ก็เจอหน้าท่านพอดี ก็ถามท่านผู้นั้นว่าท่านเป็นใคร ท่านบอกว่าผมคืออดีตพญากาญจนพลิน แต่ว่าเวลานี้เป็นพรหม ก็ลืมถามไม่ว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ความจริงเมื่อเป็นพรหมหรือเป็นเทวดา กัน เพราะว่าดินแดนแห่งนั้นเป็นดินแดนของความสุข จึงเรียนถามนะว่าท่านเจ้าคุณ คำว่าท่านเจ้าคุณเขานิยมเรียกพญาต่างๆว่าท่านเจ้าคุณ ถามว่าท่านเจ้าคุณเป็นพญาตั้งแต่สมัยไหน ท่านบอกว่าผมเป็นพญาตั้งแต่พระเจ้าสมัยพระเจ้าสามพญา ท่านก็รายงานต่อไปว่าผมเป็นลูกชายของพญากาญจนบุรี ก็เลยถามได้ว่าพญากาญจนบุรีเป็นพญาสมัยไหน ท่านบอกว่าพญากาญจนบุรีเป็นนักรบ หลายนักนักรบนักรักนักแสวงหาโชคลาภ คือรวมความพระยากาญจนบุรีนี่เป็นนายทหารสมัยพระเจ้าอินทราชา พ่อพระเจ้าสามพระยา รับราชการตั้งแต่ตอนนั้นมาในที่สุดบรรดาศักดิ์ครั้งสุดท้าย หลังจากเป็นพระยาอื่นในนามของนักรบนักรบมาแล้ว ก็เป็นพระยากาญจนบุรี ปกครองเมืองกาญจนบุรี การที่ท่านท่านท่านพระยากาญจนบุรีปกครองกาญจนบุรีนี้ หนึ่งกาญจนบุรีเป็นชายแดน และประการที่สองทางราชการสมัยนั้น ถือว่าเมืองกาญจนบุรีเป็นแหล่งสำคัญในการหาโชคลาภและทรัพย์สิน เมื่อมาเป็นพระยาเมืองเจ้าพระเจ้าเมืองกาญจนบุรีแล้วไม่ช้าก็ได้เป็นพระยากาญจนบุรี ท่านพระยากาญจนบุรีนี่ท่านแสวงหาชาติโชคลาภ คือหาทอง ท่านเจ้าคุณกาญจนพลินเล่าให้ฟัง ว่าคุณพ่อน่ะชอบหาทองหาทรัพย์สินส่งราชการ เพราะเวลานั้นประเทศชาติจะเก็บภาษีอากรกับคนชาวบ้านเนี่ยมันไม่ไหว คนก็น้อยการรบก็ติดพันกันอยู่เสมอ ชาวบ้านที่เขาออกทำการรบเป็นทหารจะเก็บภาษีอากรก็ไม่ได้ ทางราชการก็ใช้ทรัพย์สินมากก็จำต้องหาทรัพย์สินใต้ดินกัน เขาลืมบอกไปบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าเรื่องนี้เป็นให้เรื่องว่าทรัพย์ใต้ดินเมืองกาญจนบุรี ลืมบอกเรื่องไป จะลืมนะว่าทรัพย์ใต้ดินเมืองกาญจนบุรี ก็เลยถามท่านคุณกาญจนพลินว่าการหาทรัพย์สินเวลานั้น ท่านหาที่ไหนบ้าง ท่านก็บอกว่าในฐานะผมเป็นผมเป็นลูกชายคนที่สองของพระยากาญจนบุรี ก็ร่วมทำการหากับพ่อทางราชการมอบหมาย ให้หาทองกับเงินแร่ทองกับแร่เงินส่งทางราชการ ถามท่านว่าทางราชการมีกำหนดไหมว่าเดือนต้องส่งเท่าไหร่ ท่านก็ตอบว่าเมืองกาญจนบุรีไม่ใช่เมืองเสียสวย ทางราชการไม่กำหนดแต่ว่ากำหนดแต่เพียงว่าได้เท่าไหร่ซื้อหมด จึงถามนะว่าการแสวงหาทอง การซื้อทองทางราชการเวลานั้นซื้อราคาเท่าไหร่ ท่านบอกว่าถ้าเป็นทองบริสุทธิ์จริงๆไม่มีสิ่งเจือปน ให้ราคาบาทละเอ่อทองหนักบาทต่อเก้าบาท เรียกว่าทองเนื้อเก้า ถ้ามีสิ่งเจือปนเล็กน้อย ก็เรียกว่าทองเนื้อแปดคือให้บาทละแปดบาท ถ้าสิ่งเจือปนมากนิดหน่อยก็ให้บาทละหกบาทเรียกว่าทองเนื้อหก คำว่าสิ่งเจือปนหมายว่าเขาร่อนไม่ดีพอ มีสิ่งเจือปนอยู่บ้างก็ต้องดูกันว่าเจือปนมากน้อยเท่าไหร่ จึงถามถึงวิธีหาทอง หาทองหาเงินหาแร่ต่างๆถามได้บอกว่าการรู้เรื่องการทองเรื่องเงินในในพื้นที่ แต่การรู้เรื่องแร่วิชารู้เรื่องแร่มีไหมท่านบอกมีทุกอย่าง แต่ว่าของบางอย่างในสมัยนั้น ไม่เหมาะกับคนไทย เพราะว่าคนไทยยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่มีความรู้ถลงตรงแร่ประเภทนั้น แต่บอกวิชาความรู้ที่ท่านเรียนร่วมมากับพ่อคือเรียนจากพ่อ ถามว่าพ่อของท่านเรียนมาจากใคร ท่านก็ตอบว่าพ่อของท่านเรียนมาจากอาจารย์คง ถามว่าอาจารย์คงอยู่วัดไหน ท่านบอกว่าอาจารย์คงเป็นพระลูกวัดวัดป่าเลไล เมืองจังหวัดสุพรรณบุรีที่วัดป่าเลไลที่มีอาจารย์เก่งๆอยู่สามท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์คงนี่เก่งทางด้านนี้มาก ถามได้ว่าวิธีดูพื้นดินทำยังไง การหาทองใช้วิธีอะไรบ้าง ท่านบอกว่าหนึ่งดูดิน ลักษณะของดินว่าจะมีแร่ประเภทไหนอยู่ไม่ใช่เฉพาะทอง คือว่าดินอย่างนี้ต้องมีแร่อย่างนั้นเวลาที่จะดูดินก็ต้องขุดลงไปสักประมาณหนึ่งคืบก่อน พอถึงถึงดึงดินเนื้อแท้ของพื้นที่จริงๆเมื่อถึงดินแข็งไม่สุยก็ ฟันดินขึ้นมาดูและพิสูจน์กัน ว่าถ้าดินลักษณะอย่างนี้จะมีทอง ลักษณะอย่างนี้จะมีแร่เงินแร่เงินธรรมชาติแร่ทองธรรมชาติ ลักษณะอย่างนี้จะมีแร่ต่างๆสำหรับปริมาณก็เป็นการคาดคะเนตามหลักวิชาการจะไม่ค่อยผิด ถ้าถามความลึกของเงินและทองและแร่ต่างๆท่านก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของยาก ถ้ารู้ปริมาณรู้กำลังดินก็จะทราบว่าความลึกของแร่เงินและแร่ทองและธาตุต่างๆแร่ต่างๆจะอยู่ขนาดไหน นี่เป็นวิชาการของโบราณ ซึ่งยังไม่เรียนจากฝรั่ง ต่อมาก็อีกวิธีหนึ่ง อาจารย์คงก็สอนเหมือนกันใช้วิธีหลับตาดู เรื่องนี้เรื่องใหญ่ คือฉันวิธีหลับตาดูแทนที่ลืมตาดูหลับตาดูนี่ก็แปลก ถ้าหลับตาดูใช้กำลังใจถาม อย่างนี้จะเห็นแร่ทองแร่เงินแร่ต่างๆภายใต้พื้นดิน ใต้พื้นดินใต้ภูเขาทั้งหมด จะรู้กำหนดว่ามีสีสันวรรณะเป็นยังไงมีตื้นลึกหนาบางเป็นยังไงจะใช้อะไรด้วยบ้างรู้หมด แต่ว่าวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนี่ก็ใช้กันตามปกติ แต่ยังไม่แน่ใจเขาไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมกันนัก ใช้แล้วก็ต้องใช้วิธีที่สาม ถามว่าวิธีที่สามคือวิธีแบบไหน ท่านตอบว่าต้องถามผีพรายประจำท้องถิ่น คือผีพรายประจำท้องถิ่นนี่ถ้าติดต่อได้จะบอกตรงไปตรงมาทั้งหมด ฉะนั้นในเรื่องโบราณต่างๆที่ว่ามีการพบผีพรายคุยผีพราย จึงถามนั้นว่าเวลานี้คำว่าผีพรายเนี่ยหมดไปแล้ว ไม่มีใครนิยมเรียกกัน อยากจะถามว่าในสมัยปัจจุบันคำว่าผีพรายหมายถึงอะไร ท่านก็ตอบคำว่าผีพรายประจำถิ่นถิ่นนั่นก็คือภูมิเทวดา จะว่ากันไปก็คือพระภูมิเจ้าที่นั่นเอง พระภูมิเจ้าที่ย่อมรักษาเขตจำกัด จากที่นี้ถึงที่โน้นจากที่นั้นถึงที่โน้น ก็รวมความว่าภายในเขตของท่าน จะมีทรัพย์สินอะไรบ้าง อยู่ที่ไหนมีปริมาณเท่าไรขุดลึกเท่าไรไปถึงดินชั้นไหนจึงจะมีสีสันวรรณะเป็นยังไงจึงพบทองและเงิน ผีพรายประจำถิ่นหรือภูมิเทวดาก็บอกชัด เวลาท่านบอกจริงๆก็มีสภาพเห็นด้วยอำนาจเทวานุภาพ เห็นชัดเหมือนแผ่นดินไม่มีบัง วิธีการที่สามนี่เป็นวิธีการที่นิยมกันมาก แล้วก็ต้องถามต่อไปว่าถ้าจะขุดจะอนุญาตไหม บางจุดท่านก็อนุญาตบางจุดก็ไม่อนุญาตเพราะว่ายังไม่ถึงวาระ ต้องถึงกาลเวลาสมควร แต่ทั้งนี้ก็ต้องยอมรับนับถือเทวดา เพราะได้ทดลองมาแล้วว่าจุดใดที่มองเห็นชัดตามหลักวิธีการสามรายการเห็นหมด แต่แต่ว่าปรากฏว่าขุดแล้วไม่ได้ ขุดลึกเท่าไรก็ไม่ได้เพราะอำนาจเทวานุภาพ ท่านกล่าวว่าถ้าที่ใดที่ท่านอนุญาตให้ขุดได้ง่ายๆแล้วก็ขุดไม่ลึกการหาแร่ทองแร่เงินสมัยนั้นหาแค่แค่ผิวดิน แต่ยิ่งขุดลึกลงไปเท่าไรก็ตามทีก็ได้มากขึ้น ปริมาณทองก็สูงปริมาณเงินก็สูง ถ้าถามได้ว่าแร่ทองกับแร่เงินนั้นอยู่รวมกันไหม ท่านบอกไม่ได้รวมกันมันต้องคนละแห่ง ที่ของใครก็ที่ของใครพระภูมิเทวดาจะชี้ที่ให้ ก็เลยคิดว่าเวลานี้การหาทองหาเงินก็เป็นของดี อยากจะถามท่านว่าการวิธีติดต่อกับภูมิเทวดาหรือพรายผีพรายประจำท้องถิ่น ประจำพื้นที่ต้องมีเครื่องสังเวยไหมท่านบอกว่าเป็นของธรรมดาต้องมีเครื่องสังเวย ถามว่าเครื่องสังเวยที่ท่านใช้เป็นอะไรท่านก็ยิ้ม ท่านบอกหลักวิชานี้ไม่มีใครเขาบอกกัน ก็เลยถามว่าเวลานี้ท่านเป็นพรหม ท่านก็น่าจะบอกได้ ท่านบอกว่ายิ่งเป็นเทวดายิ่งเป็นพรหมยิ่งหนักต้องรักษาระเบียบ ขึ้นชื่อว่าระเบียบปฏิบัตินี้พรหมกับเทวดาต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่อยากจะบอกกับใครก็บอกได้เสมอ เมื่อถามท่านว่าการเวลาสมควร เวลานี้ประเทศชาติต้องการทรัพย์สินมาก ถ้าต้องการทองแร่ทองแร่เงินแร่อย่างอื่น จะพอหาได้ไม่ได้เขตกาญจนบุรี ท่านก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่าในเขตกาญจนบุรีนี่ ว่ากันจริงๆนะ เนื้อที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดเป็นทองและเงิน และแร่ต่างๆที่มีค่าสูงมาก ท่านก็พูดต่อมานิดหนึ่ง ท่านบอกในฐานะที่ผมก็เคยเป็นทหาร เคยรักษาเขตประเทศชาติมาแล้วเอาชีวิตและเลือดเนื้อเข้าแลกเพื่อความประโยชน์ของชาติ ก็อยากจะเตือนพี่น้องชาวไทยทั้งหมด ว่าจังหวัดกาญจนบุรีนี่อย่าให้ตกไปอยู่ในมือของใคร เพราะจะเป็นแหล่งทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทยคือกาญจนบุรี ถ้าการเวลาถึง คำว่าการเวลาถึงหมายถึงว่าบุคคลผู้มีปฏิปทาอันสมควร ที่จะพึงได้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นขึ้นมา เป็นว่าทรัพย์สินทั้งหลายในเมืองกาญจนบุรีท่านนำขึ้นมาจริงๆเฉพาะในเขตจังหวัดเดียว ประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเขาลูกหนึ่ง ท่านไม่บอกชื่อนะที่ไม่บอกสถานที่ก็เมืองกาญก็แล้วกัน มีเขาลูกหนึ่งสูงแต่งานกว่าเขาอื่นทั้งหมด โดดเดี่ยวขึ้นไป และก็มีเทือกเขาทั้งซ้ายและขวา ฐานหน้าไปทางทิศตะวันออกเทือกจากเขาลูกนั้นมาเป็นเทือกเขาข้างซ้าย ยาวเหยียด ที่จะเป็นคันกั้นน้ำ เขาลูกนี้มีแร่ธาตุพิเศษเป็นพิเศษจริงๆ ทางด้านทิศทางซ้ายมือนะคือเรือไหลขึ้นไปทางเหนือ ไม่ใช่แร่เงินไม่ใช่แร่ทอง แต่เป็นแร่หลายอย่างในพื้นที่นั้น แล้วแร่ประเภทนี้สามารถจะเอามาผสมกัน เป็นเงินคงคลังของชาติได้เป็นอย่างดี และก็มีปริมาณมหาศาล ถ้าขุดเจาะจริงๆถ้าได้แร่นี้ขึ้นมา ความจริงแร่หลายอย่างใช้ประโยชน์เยอะไม่ขออธิบาย ต่อไปนักวิทยาศาสตร์ของไทยจะเก่งกล้าขึ้น สามารถมาทำได้หลายหลายอย่างที่เราไม่คาดคิดจะถึง แม้แต่การใช้รังสีต่างๆก็สามารถทำได้เยอะ แต่เรื่องเหล่านั้นคนถามไม่ได้สนใจทันที สนใจอย่างเดียวว่าสามารถจะนำเป็นเงินคงคลังแท่งเงินแท่งคงคลัง ได้เป็นอย่างดีถามได้ว่า เงินแท่งคงคลังนี้มันหมายถึงอะไร ท่านก็ยิ้มท่านบอกทองคำ เอาขึ้นมาผสมกัน แร่ในนั้นมีครบถ้วนบริบูรณ์ ให้ผสมตามสูตรต่อไปนักวิทยาศาสตร์จะทำได้ แต่ว่าเวลานี้เห็นว่ายังทำไม่ค่อยจะได้การเวลายังไม่สมควร นักวิทยาศาสตร์ทำได้แล้วก็ในในถ้ำนั่นแหละถ้ำที่แร่มีอยู่แล้วก็ไหลขึ้นไปมันจะมีจุดหนึ่งเป็นธารน้ำธารน้ำใส คือน้ำกระแสน้ำนี่ยังไม่ปรากฏในสายตาภายนอก จะไหลอยู่ภายในเขา จะเป็นคล้ายๆน้ำซับซึมๆออกมาแต่ซึมแรง ตักเท่าไรจะไม่หมดขออย่างเดียวจะทำลายต้นน้ำลำธาร ต้นน้ำลำธารอยู่ทางสายของพม่าแต่ไม่ถึงพม่า เป็นจุดนั้นจงอย่าทำลาย เมื่อได้แร่ทั้งสามอย่างขึ้นมาผสมกันแล้ว ท่านใช้คำว่าผสมกันแล้ว แล้วก็ใช้น้ำอันนี้ช่วย เพียงเท่านี้ ทั้งสามอย่างนั้นก็จะกลายเป็นทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อจะอ่อนไม่ผิดกับทองคำทั้งหลายทั้งหมด ถามท่านบอกว่าบอกจุดได้ไหม ท่านบอกว่าผมบอกเท่านี้มันก็ผิดระเบียบเขาแล้วครับ จริงๆถ้าเขาไม่บอกปริมาณแร่ทั้งหมดท่านถามว่าแร่ทั้งหลายทั้งหมดนี้ ถ้าจะนำมาใช้กันจริงๆสักกี่สิบปีจะหมด ท่านบอกว่าท่านนำขึ้นมาใช้จริงๆพันปี ยังไม่ได้หนึ่งในสี่ของปริมาณแร่ทั้งหมด แร่ทั้งหมดนี้นอกจากจะมีเป็นธรรมชาติแล้วมันจะเกิดเรื่อยๆการเกิดของมันก็ปรากฏเวลานี้มีหลายชั้น นอกจากอยู่ในเขามันยาวลงไปใต้ดิน เยอะแยะมาก ก็ถามได้ว่ามันไหลมานอกเขาไหม ข้าท่านก็ตอบว่ามี ตามเชิงเขา ถ้าไกลออกมาไม่เกินสามกิโลเมตร ปริมาณแร่นี้ยังมีความหนาและยังมีจำนวนหนามาก ถ้าเกินมาถึงที่ห้าเมตรอาจจะบางไปหน่อย กระจายกระจายอยู่แต่ว่าต้องมีคนฉลาดมีความรู้ตามปริมาตรของแร่นี้จริง ท่านย้ำว่าจงอย่าลืมว่านอกจากจะนำแร่นี้มาเทมทำเป็นทองคำแล้ว ประโยชน์อย่างอื่นจากแร่อื่นในบริเวณนี้มีมากมายเหลือเกิน ท่านก็พูดยิ้มยิ้มแต่บอกว่าผมไม่รู้ภาษาฝรั่ง เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกเป็นภาษาฝรั่งทั้งหมดผมไม่รู้ไม่เคยเรียน ก็เลยไม่กล้าจะบอกว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ขอพูดอย่างคร่าวๆปริมาณส่วนหนึ่งของแร่จะทำเหล็กเหนียวและเหล็กแข็งได้ดี อีกส่วนหนึ่งของแร่จะใช้รังสีได้อย่างวิเศษ อีกสิ่งส่วนหนึ่งของแร่จะทำอะไรก็ได้มาผมปนาไม่ไหว เป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าผมเองในฐานะที่มีนามว่ายากาญจนพรินทร์ เป็นผู้ค้นคว้าแหล่งการมาของทองคำจึงสนใจเฉพาะทองคำ จึงได้เรียนถามได้ว่าสมัยของท่าน เคยนำแร่นี้ขึ้นมาใช้ไหม ถ้าบอกว่าในการบางส่วนนำมาครับ เคยนำขึ้นมาแต่ไม่ใช่นำจากเขา ถามผีพรายประจำถิ่นคือภูมิเทวดา เห็นว่าการเจาะเขาเราก็เสียดายเขาก็ปริมาณการใช้ก็ไม่มาก ถามท่านว่าพื้นที่ราบเชิงเขาหรือพื้นแผ่นดินเรียบจะมีไหม ภูมิเทวดาท่านก็บอกว่ามี แต่ก็ถามท่านว่าที่ตรงไหน ภูมิเทวดาท่านถามว่าต้องการปริมาณมากปริมาณน้อย ก็ถามก็เลยบอกท่านว่าต้องการรู้ทั้งหมดทั้งปริมาณมากทั้งปริมาณน้อย แต่ว่าต้องต้องการมาพิสูจน์เป็นการทดลอง ท่านก็ชี้จุดให้ถ้าไม้ไปปักให้ดู เป็นสัญลักษณ์ของไม้ถ้าไม้อย่างนี้ปริมาณมากไม้อย่างนี้ปริมาณน้อย ทั้งนี้ต้องใช้วิธีการบวงสรวง การบวงสรวงถามได้ว่าจะขอพิธีกรรมได้ไหม ท่านบอกพิธีกรรมมันเป็นของไม่ยากแต่ว่าสมาธิที่ทำใจใสที่ ก็ถามได้ว่าสมาธิทำใจใสสามารถเห็นผีเทวดาได้ท่านเรียนจากใคร ท่านบอกว่าเรียนจากอาจารย์คงท่านมีวิชาเฉพาะให้ วิชาเฉพาะของท่านจริงๆก็คือสมาธิธรรมดา แต่ว่ามีบทคาถาภาวนาเป็นบทคาถาเชิญเทวดา แต่เรียกเชิญภูตผีพรายประจำถิ่น ถามว่าการบวงสรวงและเชิญมายากไหม ท่านบอกว่าจิตใจของบรรดาพวกกับผมก็ดีผมก็ดีคุณพ่อก็ดีคนทุกคนก็ดีสมัยก่อน มีความเคารพในพระพุทธศาสนามาก ยอมรับนับถือเทวดาและพรหมมาก แต่ความที่การเชิญจะเป็นของไม่ยากพอเริ่มพิธีบวงสรวงปั๊บ ก็จะเห็นภูมิเทวดาท่านมายืนเรียงรายกันหมด ท่านจะประกาศชื่อท่าน จะประกาศเขตที่ท่านรักษา จะประกาศทรัพย์สินเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดเวลาที่ท่านประกาศ ภาพทั้งหมดจะปรากฏกับในสายตาของเราคือสายใจไม่ใช่สายตาเพราะหลับตา จะปรากฏชัด ถามเรื่องการอนุญาตหรือไม่อนุญาตท่านจะบอกชัดด้วยกันด้วยความเมตตา ให้เราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าคุยกันมาก็เพลินไป เวลาการเหลือไม่ถึงหนึ่งนาที เวลาการนี้รายการนี้เป็นรายการของธรรมะก่อนจะจบ ก่อนจะหมดเวลาก็ขอนำธรรมะมาก่อนว่าพญากาญจนบุรีก็ดี พญากาญจนพรินก็ดีท่านตายไปหมดแล้ว แต่คนนั้นหลายเหล่านั้นที่ขุดทองขายทองก็ตายไปหมดแล้ว ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งทราบว่าสัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตัง สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกไม่มีใครอยู่พระสมเด็จพระบรมครูบอกว่าตายหมด เมื่อเมื่อเราจะทราบว่าตายจงพยายามรักษาความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้จักการให้ทาน รู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนา จะเป็นที่พึ่งใหญ่ของเราอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดพอดีเขาลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี